โอ้โห นี่มันอะไร นี่มันงูชัดๆนะน่ะ โอ้โห นี่จะเปิดประตูออกไปแล้วนะเนี่ย โอ้โห เนี่ยมันอยู่ตรงประตูออกเลยเนี่ย ถ้าดึงกลอนออกก็โดนเลยเนี่ย โอ้โห มาอยู่อย่างนี้ได้ยังไง อยู่ในกุฏิเนี่ย โอ้โห เนี่ย โอ้โห เป็นไปได้ไง มาไงเนี่ย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไงเนี่ย โอ้โห นี่มัน นี่มันงู งูมาอยู่ตรงกลอนเนี่ย กลอนประตูที่จะเปิดเข้าเปิดออก เออ โห นี่ ทำไมสังเกต โอ้โห โทษ โอ้โห โชคดี โชคดี เกือบแล้วนี่จะดึงกลอนออก มาไงอ่ะ แล้วงู เอาค่อยๆขึ้นมาหลวงพ่อ ค่อยๆขึ้นมาหลวงพ่อมาดูอะไรนี่ผมหน่อย เนี่ยหลวงพ่อไปดู ไอ้กลอนประตูที่ผมจะเปิดออกข้างนอกอยู่ใต้หัวนั่นน่ะ นะหลวงพ่อค่อยๆไปดู
ครับ ใต้นี่นี่
เออ
ใต้พญานาค
เนี่ยหลวงพ่อผมตกใจโอ้โหข้างล่างนี่คือตรงกลอนเนี่ยที่ผมจะหยิบน่ะ
นี่
นั่นน่ะ
ตายังไม่เห็นเดียว
ฮะ
ตาไม่เห็น
นั่นมันงูอ่ะ
เดี๋ยวดู เอองูจริงๆว่ะ
มันมาโอ้โหผม
งูมันมาอยู่อย่างดีเนาะ
นั่นน่ะ
งู
ถ้ามือผมเอา ถ้าผมเอามือไปดึงกลอนเมื่อกี้อ่ะ
ตีมันไหมตีมันไหม
เดี๋ยว ผมจะช็อกเอาเดี๋ยวหลวงพ่อ เนี่ย
แล้วมันอยู่บนล็อกก่อนพอดีเลยเนาะ
ตรงกลอน ถ้าผมดึงเสร็จเลยนะเนี่ย
ก็วันเล็กแหละเนาะถ้าผมมาก็จับเลยแหละเนาะ
เออ โอ้โห
มันอยู่เหมือน
แล้วมันมาเข้ามายังไงเนี่ยแล้วมาอยู่ตรงนี้ตรงกลอนเราประตูเราด้วยดีนะเราเห็นก่อนนะ
อยู่วันเล็กวันนี้เลยเนาะ
โอ้โห
หมาก็จับเลยนะแต่ผมเนี่ย
มาถึงดึงเลยเนี่ยถ้าเราไม่สังเกต
เออ
ที่ผมยังสังเกตดูเมื่อกี้เอ๊ะนี่ โอ้โห
ถ้าผมมาเนี่ยไม่รู้เลยจับขาทิ้งไม่ไหวแล้ว
แล้วทำไงหลวงพ่อทำไง ฮะ
มันมาทำไม
ตีเลยเหรอ ระวังมันกระโดดเข้าหาข้างล่างนะกลับเข้ามาหาตัวนะหัวมันอยู่ข้างบนน่ะ
หัวไม่รู้เลย
นั่นแหละ
นู่นน่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อ เดี๋ยว
เดี๋ยวมีด มีดหน่อย
ฮะ
มีด
เดี๋ยวมืออุ้ย นี่ก็พอ
ดูดิ
เนี่ย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งซีซัวนะมันกระเดียวกระโดดฉก
งูเนี่ย
นู่นโอ้
เลยนะ
เฉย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 
ยไป ตัวน้อยมีดไป
เดี๋ยว
เล็กไม่ได้
ไม่ต้องฆ่ามันนะ
อย่าไปฆ่านะมันจะกระโดดเข้ามาหาหลวงพ่อเนี่ยมันจะเข้าหัวเนี่ย
อยู่เฉยอย่าฆ่ามัน
เดี๋ยว
เฉยเฉยก่อนเดี๋ยว นะ
เอาผ้ารวบเลยใช่ไหมดิด
จับนะ
หัวมันโผล่ขึ้นไปข้างบนเนอะ
หางมันก็ได้มันออกไปย่อยเลยฮะ
โอ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อน
ไม่ทันหรอก
มาเดี๋ยวเฉย
เนี่ย
โอ้ยัง
ฉีดยาไหม
เออ
เฮ้ยมันไม่ตายก่อน
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ให้มันตายให้มันหนีอ่ะ
ปล่อย
แล้วเปิดกลอนเปิดกลอนออกไหม
มันจะเปิดก่อน เปิดก่อน
เปิดกลอนขวามือ
ให้มันตกดินดีกว่า
ระวังมือระวังมือ แล้วหลวงพ่อ
ดึง ดึงค่อยๆมา
แล้ว
เฉย
เดี๋ยวแล้วผลักออกผลักออกเดี๋ยวเอา
ไฟข้างนอกมันมี อ่ะเอาได้สองเอาได้
เห็นไหม
เห็นมันป่ะ
เห็นดิ
ไหน
ระวังเนี่ย
ไหน
เอาไปข้างในโน่นเลย แล้วมันอยู่ในมือเหรอ
อยู่ในผ้านี่เป็นไร งูไอ้นี่งูแมวเขาเนี่ยบอกอันตรายเนี่ย
งูเหล็กกลัว ก็ไม่กลัวกัน
ไม่กลัวก็ไม่กลัวไป
ไม่
เอาไปเปิดข้างนอกแล้วมาเปิดทำไมข้างในเนี่ย มันไม่ได้อยู่หรอก
อยู่ดิเจ็บจับมาแล้วอยู่
ฮะ
เอ้า
โอ้ย
เออวะ ปล่อยจังวะ
เดี๋ยว
โธ่
ไม่จะกวาดออกปัดไปเลย เปิดไฟก่อนที่
จะดูว่างูอะไร แต่ละ อันนี้เนี่ย
ไม่ต้องโอ้โหไม่ต้องมาให้ดูหรอก
มาถ่ายรูปกันดิดิ
แล้วดิไปจะถ่ายรูปอะไรอ่ะ
นี่มันงูอะไร
งูตะเข็บได้หน่อย
เนี่ย
งูนั่นงูเสือเอ้ยงู ถูกงูนี่ไม่มีพิษ
เฮ้ยไม่คิดไม่มีพิษได้ไง
ไม่มีพิษขอ
ไม่มีงูหน่อย
นี่ดูงูตังแห
งูหน่อย
ไม่มีพิษตัวนี้
เอาปัดมันออกไปข้างนอกแล้ว
ไปไปตกให้
เออไปไปไป
อันนี้ไม่พิษเนี่ย ไป
โอ้ยมันมาอยู่แล้วมาอยู่อย่างนี้มันเข้ามาได้ไง
มันก็เรื่อยมั้งมันเรื่อยๆไปเลยเดี๋ยว
ห้องน้ำก็มี
ฮะ
ตอนนั้นผมเจอไอ้เห่าอ่ะห้องน้ำอ่ะตัวเล็กอ่ะ
เออ
มันอยู่มุม
โอ้ยฝนมันตกอะเนาะ
ครับ
โอ้โหตาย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 
ผมไม่ได้ว่าอะไร